ไหน วันนี้ปักต้นขนุนค่ะ มันโดนบ้าน จัดการเดี๋ยวจะต่อ อยู่ไหน
อยู่
ไหนไหนเจน่าไหนขนุน
อยู่กับยายอยู่กับอยู่กับยาย
โอ้เยอะเลยอู้ตั้งเยอะเลย
หนูเจอตัวเบลเลอร์เลยอะแม่
เอาเอาใบออกให้นะ
เมื่อกี้หนูเจอตัวเบลเลอร์
ไหนใบมันออกดิ
หนูเจอลูกใบ
นู่นน่ะ
ใบนี้ หนูเจอลูกใบนี้
หนูเจอลูกนี้เหรอลูก
หนูเจอลูก ใช่
อ๋อลูกเบลอก็มี
มันก็จะว้าย
โอ้ตาย <laughs> เอาไปซุปเนาะ นี่ถุงใช่ไหมในถุงก็มี ดกอยู่นะ
อันนั้นนวลน้อยๆมันเอาไปตำนะ
ปีนี้ก็ดกอยู่ นะ
นวลอันนี้เอาพอดีสุก
เนี่ย แบล็คเบอร์รี่หนูสีแดงได้รับเอาเก้าอี้ในห้องน้ำมาให้แม่ขึ้นให้เก็บให้มา เก้าอี้สีไว้อยู่ในห้องน้ำนะลูก
แล้วยายเอามาให้มันหนัก
ดก ยิ่งตัดยิ่งดกนะคะแบล็คเบอร์รี่เนี่ย ยิ่งตัดยิ่งออกลูกเยอะเลย ยังไม่สุก
แม่ให้หนูเหยียบนะ
จ้า
ลมนะแม่ใหญ่เกินเดี๋ยวมันแตกดกแตก
โอเค ตัดออก เดี๋ยวต้นกล้วยก็จะได้ดันออกหน่อย
จับให้หน่อย
ใจ กล้วยเครือนี้ดันหลังคาบ้านเนี่ย ต้องช่วยกันดันออกแล้วนี่
อืม เอาลง
ต้องเอาต้นกล้วยตัวพุ่นผูกเอา ไปเฮาจะดันแนวใด เดี๋ยวไม่จับนะลูกมันจะโดนเสื้อนะเดน่าไปฟังคุณได้
นี่ก็คือ
ข้ามบ้านเพื่อนนู่น จะผูก
โอ้ยายหรอ ถือว่ามันหลังนั้น หลังนั้น
ตาหนูคือซุปเปอร์แมน
ซุปเปอร์แมนซุปเปอร์แมน
ตาหนูซุปเปอร์แมนผูกต้นกล้วยไปนู่นแล้วช่วยดันเอาช่วยดันตาหนูดันหน่อย โอ้ยพนักงาน โพดโพได้ดู <laughs> ไม่ตัดจองไว้เฉยๆ พนักงาน <laughs>
บ่ได้ย่านคนได้ไปเฮ็ดเวียก เฮ็ดหลาย จานหมูเฮ็ดคืน
อันยันขยันเนาะลูกยายไอ้หลานยาย อืม ใช่ไหมมันร้อนค่ะลูกค่ะ โอ้โหจะแมนดู
ส่งต่อ ลูกมัน
กิ่งคันขนุน ลูก โอ้โห ละขยันแท้เนาะ โอ้เบิ่ง
ดากเหยียดดากเนี่ย
จะแม่นดูอีแม่เออ ทำไมหนูขยันจังล่ะลูก
ขยันเห็นนอนดาก
ระวังรถนะ
รู้พักหรอกเลย
ดูจ้ะ
พนักงาน
ได้อีกแล้วมันดกมากเลยอ่ะ
เขาออกมาว่างาน
หัวปีลูกนั่นก็ไว้สำหรับเป็ดนะ หัวปีลูกนั่นเอาไว้สำหรับลาบเป็ด
โอ้ยเรียนลูกเดียว
ไว้นั่นแหละลูกเดียวคุณลูก เดียว สองลูกเล็กๆ ลูกหนึ่งลูกใหญ่ ลูกนั้นลูกเล็กเหลือแค่นั้น ไอ้ต้นหม่อนนะต้นแบล็คเบอรี่อ่ะ อรุณตากแดดไว้นี่ละมั้ง นั่นเจ้าเอาไปทิ่มเตี่ย เออตากแดดไว้นี่ล่ะคอยชิมาเก็บเอาใบมันไปเฮ็ดชา
คนเขาใส่
เอาไปวางไว้ขอบสระให้หน่อยสิ อรุณ ตากไว้ขอบสระเนี่ยแดดๆนะ
โอ้ยตากใส่พื้นอันเนี้ยเนาะ
บ่
พื้นยาง
เหรอ เดี๋ยวจะมาเอาไอ้ จะมาเอาใบมันพรุ่งนี้ เอาไปทำน้ำชาใบหม่อน